สวัสดีครับ World Speed เก้าเก้าห้าหนึ่งครับมาพบกับท่านอีกเช่นเคยครับวันนี้เราจะนำภาพการแข่งขัน รถยนต์ขับเคลื่อนสี่ล้อครับรายการ Toyota Hilux Revo สิบเซียนประจัญบานสองศูนย์สองสามครับสนาม หมอกลางปีมอเตอร์พาร์คอำเภอบ่อพลอยจังหวัดกาญจนบุรีครับในประเภททีมครับโอ้โหประเภททีมนี่ทั้งหมดนี่ ยี่สิบเก้าทีมโอ้โหยี่สิบเก้าทีมครับในหนึ่งทีมนี้มีทั้งหมดสามคัน อ่าแต่ละคันมีสองคนสรุปแล้วทีมหนึ่งมีหกคนครับโอ้โห หมายเลขเก้าหนึ่งคันนี้นี่ แม่ไม่ธรรมดาเลยทีเดียวหมายเลขเก้าหนึ่งเนี่ยถือว่าเป็นตัวเต็งเลยทีเดียวครับ มาไกลมากครับนู่นมาจากไหนไม่รู้มาจากไฮวินครับเฮียฉุยครับ <laughs> เฮียฉุยก็จากกทมวินิตราชยศครับ สามคันต้องช่วยกันครับสามคันต้องช่วยกันคือคันแรกรถคันแรกนี่ ต้องไปกดเวลาและคันสุดท้ายนี่ต้องมาหยุดเวลาครับนี่คือกติกาเขียนไว้อย่างนั้นครับนี่จูงกันไปแล้วครับต้องช่วยกันรถสามคันได้ช่วยกันได้หมดเลยครับ แต่ช่วยกันด้วยตามกติกานะนะพี่ขึ้นได้น้องต้องลากน้องขึ้นไปด้วยอย่างนี้นี่นี่การลากวินครับการเอาสลิงมาผูกติดติดกันไปแล้วช่วยกันฉุดขึ้นไป กติกามีอยู่ก็เอามาถามว่ายังไงเอาขึ้นได้แล้วครับตอนนี้นี่โอ้โหแล้วการแข่งขัน ในรายการ Toyota Hilux Revo สิบ เซียนประจำวันเขาวิ่งกันทั้งหมด แปด เอส นะครับ วันแรกนี่วิ่งสี่วันที่สองนี่วิ่งสี่ แล้วก็วันสุดท้ายก็วิ่งกัน สอง เอส ด้วยกันรถที่ใช้นี่ก็เป็นรถ ทั่วไปครับนี่ดูการใช้วินกระจกหน้าแตกไปแล้วครับโอ้โห อย่างนี้แตกอยู่ในเกมไม่เป็นไรครับแต่ เอส หน้าเนี่ยต้องไปใส่กระจกให้เรียบร้อยไม่แตกครับขี้โคลนครับเอามือล้างเลยโอ้มันเป็นขี้โคลนไม่แตกครับโอ้ยนี่ครับลากไปลากไปเออแม่หมายเลขสิบสองนี่สตาร์ทโฟร์วิลครับมามาจากนู่นครับหมายเลขสิบสองนี่มาไกลแล้วสตาร์ทโฟร์วิลมาจังหวัดจังหวัดตราดครับ รถจังหวัดตราดนี่ถือว่าแน่นอนครับอดีตเคยเป็นแชมป์มาด้วยมาหลายปีก่อนครับอ้าวแล้วไงเอ่ย ต้องวางแผนกันให้ดีครับต้องวางแผนกันให้ดีครับ สู้กันถึงยี่สิบเก้าทีมเอ้ยแน่เทเข้าไปอย่างนี้นี่เอาไปรออยู่ก่อนนะไม่ใช่ขึ้นไปแล้วไปกดเวลาไม่ได้นะครับต้องคันสุดท้ายไปกดเวลานะครับโอ้ท่านผู้ชมมากมายก่ายกองมันนั้นนี่ประเภททีม ไม่มีใครยอมใครกันเลยกันนี่จูงกันมาเลยครับจูงมาเลยครับคันนี้นี่ต้องวางแผนให้ดีครับคันไหนแรงต้องอยู่หน้าคันไหนแรงไม่ดีเอาน้องเล็กการ์ตูนคาริเบียนเนี่ยต้องอยู่หลังครับจมไปแล้วครับ <laughs> โอ้ยมันจริงๆครับท่านผู้ชมครับ สะใจจริงๆนี่ครับ คาริเบียนน้องเล็กต้องอยู่ท้ายครับโอ้หัวนี่ สามพัน ซีซีแต่ม้าไม่ต้องพูดถึงสองร้อยม้าครับดึงเข้าไปลากกระจุงเข้ามานี่โอ้โห ไม่ใช่ว่าใครนึกจะขับได้นะครับไม่ได้ครับต้องการวางแผนครับเดินการเดินเกียร์นี่ four low อย่างเดียวครับหนึ่งโลครับใส่เข้าไปปั่นด้วยครับลากด้วยปั่นด้วยครับ คันนี้หมายเลขหนึ่งร้อยหนึ่งอ่ะใช่ไหมครับหนึ่งร้อยอ่ะพลิกเส้นเลยนี่พลิกโชว์เส้นเลย <laughs> เอาลงมาลงมาลงมาปลด belt ครับยอมไม่ยอมไม่ยอมต้องช่วยกันครับสามคันต้องช่วยกันเลยครับสามคันต้องช่วยกันครับอ้าวพักกันสักครู่ครับเดี๋ยวเรามาชมกันต่อครับ รายการ World of Speed สนับสนุนโดย
เมื่อคนกับรถรวมกันเป็นหนึ่ง เทคโนโลยีจะผสานกับจิตวิญญาณ บนเส้นทางสู่ชัยชนะ เร็วดั่งใจพุ่งไปกับความเป็นหนึ่ง Born to be one New Yamaha อาร์ สิบห้า
นี่คือสกูปี้ใหม่ สไตล์ชัดเจนที่ไม่เหมือนใคร เป็น iconic ได้ในแบบคุณ ไปให้สุดกับ New Scoopy Be Iconic
รายการ World of Speed นำเสนอโดย จักรยานยนต์พร้อมลุยสู้หน้าฝน มั่นใจกว่า โดยการปกป้อง สาม ขั้นตอน President แว็กวัน เอามาชมกันต่อครับท่านผู้ชมครับ take ครับ ตอนนี้ take ครับคันแรกไป take ขึ้นไป ไหวไหมไหวไหมจะไหวไหมไม่ไหมผ่านไม่ผ่าน โอ้โห ดีมากเลยผ่านครับ ผ่านหรือเปล่า ไม่ผ่านครับ โอ้โหควันจางนี่ไม่ผ่านครับ เอาใหม่ครับหนึ่งสิครับหนึ่ง high ดีครับ four high ตรงนี้ four high ครับหนึ่งครับ รอบมาสัก สามพันห้าร้อย เติมเข้าไปเติมเข้าไปอย่ายกเติมเข้าไปเติมเข้าไปครับอย่างนี้อ่าอย่างนี้รอด เอาคันนี้ไม่ไม่น่ารอดครับถอยไปการ take นี่ต้อง take เอ่อห้ามเกินสามครั้งนะครับให้ take ได้ไม่เกินสามครั้งครั้งที่สี่ต้องใช้ winch ครับเอาสลิงไปลากของกับสมอบกแล้วก็ winch ขึ้นครับแหมถ้าใคร take เกินสามครั้งนี่มีการปรับโทษกันด้วยครับแหมบวกเวลาเพิ่มอาจมน้ำไปหนึ่งคันนะตุ้ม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 เลยครับทางนี้นี่ <laughs> snorkel สำคัญครับการขับรถออฟโรดนี่ snorkel คือว่าท่อไอดีนี่ อยู่ตรงฝาก็หลังคาครับต้องอยู่หลังคาแต่คันนี้นี่ ท่อไอดีอยู่ข้างครับถ้าดับน้ำเข้าเครื่องเป็นยุ่งครับต้องเลี้ยงรอบไว้ต้องเลี้ยงรอบไว้ครับอย่างนี้นี่โอ้ยพัดลมข้างหลังก็ทำงานครับนี่ครับการวางแผนการทำรถนี่ต้องสำคัญนี่ขวามือข้างบนคนขับ snorkel ดำๆเห็นไหมเรียก snorkel ครับเป็นท่อไอดี หมายเลขแปดสิบแปดโอ้โหแรงจริงๆครับหมายเลขแปดสิบแปดนี่ มานู่นครับมาจากสอสมุยครับนู่นสอสมุยยี่สิบสองนอถือว่าเป็นตัวเต็งเลยครับ <laughs> หมายเลขแปดสิบแปดเอาคันนี้ครับคาริเบียนอีกคันหนึ่งครับ ปกติแล้วคาริเบียนนี่จะลุยรถออฟโรดดีมากเพราะเป็นรถที่เบา เขาเรียกรถแมงวีเนี่ยเบาครับ ไปได้ทุกสถานที่ แล้วก็ไปได้ทุกสถานการณ์ครับเอามาแล้วหลังจากขึ้นมาแล้วจะวางแผนกันว่าใครจะเดินหน้าถอยหลังครับ <laughs> อ่าเอาไปแล้วครับ ทั้งหมดแปดเอส take อีกทีหนึ่งขออีกทีแรงๆอีกทีนึงอึดใจท่านเองครับโอ้โหผ่านครับหลบไปคนไม่ดูถอยไปเกี่ยวถอยไปเออขึ้นมาได้หนึ่งแล้วยังเหลืออีกสองครับ ยังเหลืออีกสองครับอ้าวขึ้นมาได้แล้วครับโอ้ยหัวเราะหัวเราะหัวเราะกองเชียร์เยอะจริงๆครับท่านผู้ชมวันนั้นนี่ คนดูก็หลายพันคนกันเราแข่งกันทั้งหมดนี่สี่รุ่นนะครับในรุ่นของนี่ประเภทที่ขอเทอีกทีหนึ่งโอ้โหนี่เอา body เต็มมาสู้เลยครับคันนี้นี่ โอ้โห อาถรรพ์ครับจริงๆครับ เสียเสียเปรียบครับเสียเปรียบเลยครับคันนี้นี่ body เต็มนี่คือว่าน้ำหนักรถก็จะมากเอาคนดูต้องขอลิงซ้ายเขาไม่เกี่ยวถอยมาเขามีเขามีเส้นอยู่เขามีกำหนดอยู่อย่าเข้าไปคุณไม่เกี่ยวถอยไปถอยไปถอยออกมาโอ้โห หมายเลขอะไรไม่รู้แม่หนาวหมายเลขหนึ่งสองหนึ่งนะหมายเลขหนึ่งสองหนึ่งไม่รู้ของใครเหมือนกันนู่นครับ บี บี Auto Shop ครับอู่ห้าวสุดซอยนะมาจากสปปลาวครับอ๋อมีหน้าล่ะ เป็นรถสปปลาวครับ body เต็มมาเลยครับมามา รถสปปลาวเนี่ยปีนี้มาทั้งหมดห้าคันด้วยกันครับมาห้าคันมี ยู ที วี นี่ body เต็มก็เสียเปรียบครับเอาพักกันสักครู่เดี๋ยวเรามาชมกันต่อครับ รายการ World of Speed สนับสนุนโดย
ชีวิตมีสีสัน สปอร์ตมันไม่มีจืด New Yamaha Aerox สีสันมันใหม่ที่สุดแห่งสปอร์ต automatic อัจฉริยะ
ใหม่ All New เอ ดี วี หนึ่งหกศูนย์ เครื่องยนต์ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ซี ซี อี เอส พี Plus ท้าทายเส้นทางเมืองสไตล์ เอส ยู วี Bike All New เอ ดี วี หนึ่งหกศูนย์
เบรกอย่างมั่นใจใช้ Run Stop รายการ World of Speed นำเสนอโดย ยางดำเงางาม พร้อมลุยสู้ฝน President แว็กวันโกผลิตภัณฑ์ของคนรุ่นใหม่ กลับมาชมกันต่อครับยังสู้กันอยู่ยังสู้กันอยู่สปลาวนี่ไม่เคยท้อไม่เคยท้อมาไกลเดินทางมาไกลเอายังไงดี เอาคันแรกครับผ่านไปจูงน้องไปด้วยครับคันที่สองจูงคันที่สามคันที่หนึ่งจูงคันที่สองครับโอ้โห แม่ต้องมีจังหวะนะครับเอาไงดีเอาพลิกซะเลยคว่ำซะเลยโอ้โหคว่ำโชว์ครับโอ้โห ไม่มีปัญหาครับ roll bar มีครับแต่ในน้ำนี่เอาล้างหน้าล้างตาหน่อยนี่ครับ โอ้มาจากแดนไกลครับสปปลาวครับหมายเลขหนึ่งสองหนึ่งครับโอ้โหทีมของเขานี่มาไกลเลยทีเดียวพระดอนครับพระแดนพลพลแสนเมืองกับภูเขาอุ่นจองใจครับ เอาไม่มีปัญหาครับสามคันครับแล้วก็สรสิทธิ์ดวงเดือนกับสายยาสายวงไขครับมาและคมสันบุตรีมาอีกหนึ่งคันแล้วจมน้ำมาเลยคันนี้นี่เอายังไงเอ้ามาลากสลิงกันก่อนครับ อย่าเสี่ยงอย่าเสี่ยงยิ่งดิ้นยิ่งจมครับเอาสลิงดึงมาสลิงมาช่วยกันหกคนต้องช่วยกันครับหกคนช่วยกันได้หมดเลยนะครับทั้งหกคนนี่เอาอย่าลืมสับตะไคร้ปิ้งปิ้งปิ้งให้นายงด้วยอ่าขอบพระคุณขอบพระคุณล่วงหน้า เอาหลังจากที่เอาสลิงมาเกาะ ข้ามได้ครับเอาข้ามสลิงข้ามมาห้ามข้ามมาก็ห้ามข้ามนะสลิงก็ห้ามข้ามมาข้ามโอ้โหโดนโดนแล้วอย่างนี้โดนไปสามสิบวิเกี่ยว เอาสลิงไปเกี่ยวสมอบกเลยห้ามข้ามนะครับโอ้ยเอาข้ามเอาเขาอนุญาตให้ข้ามเขาอนุญาตให้ข้ามเออรุ่นประเภททีมอนุญาตให้ข้ามข้ามได้ครับ เอามาดูต่อโอ้ยนี่สีกลักสีกลักสีกักคนรักชนบทแหลมชอบบอวินเมื่อจากเมืองชนครับ <laughs> ไปจมอยู่หนึ่งแล้วครับเอาเอาไงต้องช่วยกันครับสามกันหกคนนี่ต้องช่วยกันครับเอายังไงดียืนมอง เปิดตำราไม่ทันเลยครับตอนนี้ไม่รู้จะไปดอกไหนแล้วครับเหลี่ยมนี้นี่เอาต้องดูคันแรกครับเอาลงขึ้นมาได้แล้วลงมาลงมาลงเนินนี่ค่อยยังชั่วหน่อยแต่แท็กอย่างนี้ค่อยชื่นใจหน่อยไม่แม่ลงน้ำนี่เอาก็อยากได้น้ำกันนี่ก็ทำให้แล้วครับแปดสิบเจ็ดครับ <laughs> ก็อยากได้น้ำครับคนทำสนามก็เอ้าอยากได้น้ำจัดให้เลยจัดให้เลย <laughs> จะยังไงไม่ต้องบ่นไม่บ่นไม่มีบ่นเลยครับ หมายเลขเก้าสิบเจ็ดหรือเปล่าคือเมื่อกี้กบเหลืองจีนหรือเปล่าเห็นแม่แป้เห็นเบอร์จากรถสุพรรณบุรี โอ้ยหมายเลขหกสิบเจ็ดใช่ไหมโอ้โห โอ้รถทั้งหมดทั้งหมดนี่ทั้งหมดยี่สิบเก้าคันยี่สิบเก้าคันเก้าสิบเจ็ดนี่กบเหลืองจีนคนสร้างบ้านครับจังหวัดสุพรรณบุรีครับโอ้โห โอ้โหมากันเยอะมากันเยอะเอาถอยมาถอยมานี่การเทคของคาริเบียนครับ ขึ้นได้ไหมขึ้นได้ไหมขึ้นได้ครับเอามาเจออีกคันหนึ่งโตโยต้าไฮลักซ์ในตัวนี้ กระบะลอยครับกระบะลอยน้ำหนักดีเอาช่วยกันช่วยกันดึงเอายังไงดี <laughs> ต้องช่วยกันครับต้องสามัคคีครับอุปกรณ์สื่อสารเนี่ยอนุญาตอนุญาตคันนี้เป็นนิสสันครับไม่ใช่ไม่ใช่โตโยต้าครับเป็นรถนิสสันครับเอา บี เอ็ม บิ๊กบิ๊กเอ็มบิ๊กเอ็มบิ๊กเอ็มพอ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 อย่าดิ้นมากไอ้น้องอย่าดิ้นมาก <laughs> ฟังฟังฟังโอ้ไม่รู้จะฟังใครดีครับ <laughs> เอาพักกันสักครู่ครับเดี๋ยวเรามาชมกันต่อครับ
Ride the exceptional. All new Forza three fifty.
N-Max Max เอาเรื่อง สปอร์ต พรีเมียมเหลี่ยมมุมไหนก็โดนหมดอะ หล่อต้องจัด N-Max เลยดิ
รายการ World of Speed นำเสนอโดย ลุยได้ทุกฝน หมวกกันน็อกใบเจ๋ง ไม่เหม็นอับ แว็กวันเฮลเมตสเปรย์ดับกลิ่นหมวกกันน็อก ครับมาชมกันต่อครับสู้กันถึง แปด เอส ด้วยกันวันแรกนี่ สี่ เอส ด้วยกันหมายเลขเจ๊กแปะ <laughs> หนึ่งร้อยแพ้เปล่าเห็นหมายเลขหนึ่งร้อยนี่หนองปือออฟโรดท่าขนุนครับเจ้าถิ่นครับเมืองกาญครับหนองปลือโอ้โหไปหนองปลือเดี๋ยวอู่ใหญ่มากอยู่ซ้ายมือครับเลยหนองไม่เอ้ยหนองลีไปหน่อยหนึ่งอ้าวหัวพันหลักแล้วครับหนองปลือเอายังไงดีโอ้ยถือว่าเป็นรถเจ้าถิ่นครับดุดันมากเลยจริงๆเอ้าขยมเข้าไปขยมมาหนึ่งทีแล้วครับการ take นี่ต้อง take ไม่ต้องไม่ให้เกินสามครั้งครับถ้าครั้งที่สี่ต้องวินไม่นะผมไม่วินก็ได้ take ให้ดู โอ้โหนี่แต่ละเครื่อง เครื่องส่วนมากนี่โมกันมาเต็มที่เต็มที่เลยทีเดียว ถือว่าสุดๆเลยครับในรุ่นของประเภททีมนี่หมายเลขศูนย์เจ็ดอือหือ เอ็น บี ครับมาจากนู่นเลยครับอู่ประกอบเซอร์วิสครับ เอ็น บี โฟร์ บาย โฟร์ ปกรณ์ออโต้ครับ มีอรุณทำดีกับชาคิดทำดีสองสีพี่น้องครับโอ้โหดันกันดันขึ้นไปดันกัน โอ้โหอย่างนี้อย่างนี้เออเฮ้ยขึ้นไม่ไหวดันนะอย่าดันเสียของเดี๋ยวกระบะหลังมากระแทกหม้อน้ำแตกหนึ่งโอ้โหเสียของครับถอยมาถอยมาซะดีๆโอ้โหติดอยู่นี่อีกคันครับคันนี้นี่โอ้โหสนุกสนานจริงๆครับหกคนในช่วยกันทำงานครับทำงานต้องทำงานกันเป็นทีมครับแล้วมาดีด้วยครับตอนนี้วิ่งไปแล้ว ซี เอส นี่โอ้โหสอสมุยนี่สอสมุยไปเลขเก้าสิบเก้านี่ทำคะแนนสะสมขึ้นมาเนี่ยขึ้นนำไปจ่าฝูงเลยครับตอนนี้โดยมีหมายเลขห้าสิบครับชอชัยอะไรยนต์กาญจนบุรีอู่ประกอบเซอร์วิสนี่ตามมาเป็นอันดับสองคะแนนตอนนี้ แล้วก็ที่สามนี่จะเป็นของใครโอ้โหเพื่อนกันราชบุรีครับหมายเลขแปดที่หนึ่งครับราชบุรีเมืองกาญแล้วก็สอสมุยโอ้โหจากสมุยนู่นหนึ่ง สอง สามนี่คะแนนหายใจลดต้นคอกันเลยทีเดียวโดยมีอันดับที่สี่ประเสริฐฟาร์มทุเรียนตระกูลต่อครับจังหวัดตราดครับมาเป็นอันดับที่สี่เลยครับตอนนี้โอ้โหเอาละครับแค่ สี่ เอส เท่านั้นครับเกมก็เริ่มจะพลิกผันพลิกไปพลิกมาแล้วครับตอนนี้นี่เข้าสู่ย่ำยนทยาตอนเย็นครับเราสู้กันถึงโน่นเลยครับตีสองเลยครับ <laughs> เอาเอาให้ดูครับหมายเลขเก้าสิบเก้าอีกคันหนึ่งมา เอาละนี่เก้าสิบเก้าตัวเต็งครับจ่าฝูงนะครับสอสมุยครับสอสมุยครับโอ้โหมีคุณอภิวัฒน์พีจักรพันธ์อภิพันธ์ธนพัฒน์สุภกิจและโบอ่องครับโโอ้ยเอาและตัวเต็งนี่ครับการทำงานเป็นทีมของหมายเลขเก้าสิบเก้าสสมุยนี่คะแนนสะสมของเขานี่ ซี เอส นี่ขึ้นนำเป็นเจ้าฝูงเลยทีเดียวเอาเอายังไงดียังไม่จบนะครับท่านผู้ชมครับเหลืออีกตั้ง หก เอส ด้วยกันครับจะมีภาคสองหรือมีภาคสองท่านผู้ชมครับ <laughs> รายการ World of Speed ของเราจะนำภาพมันๆอย่างนี้ครับมาให้ท่านผู้ชมชมกันอย่างจุเลยทีเดียวก็ต้องขอขอบคุณครับรถจักรยานยนต์ยามาฮ่ารถจักรยานยนต์ฮอนด้าโช้คอัพ วาย เอส เอส ครับแว็กวันผลิตภัณฑ์ของคนรุ่นใหม่เบรกอย่างมั่นใจใช้ลันสต็อปครับรายการ World of Speed ของเราจะนำภาพมันๆอย่างนี้มาให้ท่านผู้ชมชมกันอย่างจุใจเลยทีเดียววันนี้เวลาหมดแล้วครับผมชาลวีเพชรภูมิธรรมนยงคนตัวดำพร้อมทีมงานต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ